นิทานเรื่องไข่มีคุณค่า ประพันธ์โดย วนิดา เสือเนียม ภาพโดย ปิติพร วทาธิยาภรณ์ ขอเอ๋ยขอไข่ ใส่ไว้ในรัง เด็กๆจงนั่ง ฟังให้ดีๆ ครูจะบอกกล่าว เรื่องราวไข่นี้ ว่าไข่นั้นมี หลายอย่างด้วยกัน อย่างแรกไข่ไก่ ฟองใหญ่น่าขัน เปลือกสีนวลนั้น ดูช่างน่ากิน อีกทั้งไข่เป็ด รสเด็ดทั้งสิ้น ถ้าใครได้กิน ก็ต้องติดใจ ไข่เป็ดขาวผ่อง หนูต้องจำไว้ ไม่เหมือนไข่ไก่ ฟองใหญ่กว่ากัน ไข่ต้มไข่ลวก พวกนั้นกินดี ไข่ทอดก็มี ดูสิน่ากิน ยังมีไข่เจียว เคี้ยวแล้วนุ่มลิ้น ไข่ตุ๋นน่ากิน ทั้งสิ้นมากมาย คุณค่าไข่นี้ มีมากรู้ไหม เมื่อกินเข้าไป ร่างกายเติบโต ไข่มีโปรตีน วิตามินมากโข ไม่มีผอมโซ กินไข่ดีเอย คุณค่าไข่นี้ มากมีรู้ไหม เมื่อกินเข้าไป ร่างกายเติบโต